สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชม ชาว YouTube วันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาดูโชว์รูมรถกันครับผม <laughs> โอ้ยบ่หอดใจเป็นเลี้ยวมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> บ่ทันดอกพี่น้องมือนะ นะครับไม่ได้ลงดอก น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับ รถติดครับ ถามมาถามแน่อยู่ใส่ รถติดอยู่อัน บ้านส้มครับตอนนี้นะครับ บ้านเปรี้ยวนะครับแยกเขาโค้งมาเจอเจอเลยนะครับ ช่วงเขาทำถนนครับก็ติดมา ติดมาตลอดสายนะครับวันนี้รถเยอะ นะครับ วันเสาร์ ติดมาตลอดทางครับ ผมอยู่เลนขวาเลยเหรอ ว่าได้ผมย่านผมอดบ่ได้ ตอนนี้ผมขอยืนเลนขวานะครับเพราะว่าเลนซ้ายเขาเจ้ารถน้อยเขาเจ้าแล่นเลาะซ้ายเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบ บางทีเขาเฝ้าเฝ้าบางที อารมณ์มันเสียเด้พี่น้องนะครับ อารมณ์มันไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะครับ <laughs> กล้าว่าได้เจ้าอ่ะที่ เอาเริ่มเรียนได้แล้วเรียนได้แล้วพี่น้องเอามันติดนี่อย่างวะโอ้ติดรถไส้ ล้อไส้มาสังเกตเบื้องตอนนี้บ่มีรถล้อไส้ แม่นบ่ ว่างั้นติดรถล้อไส้มานะครับ มันก็ต่างคนต่างเฝ้าล่ะนะครับ ไม่ว่ากันท้อเนาะ แต่พวกเจ้ายังเรียนไส้ไส้สุดซับ ไปกับขวาสุดที่กันแล้ววะ นี่ครับ บางทีมัน มุดไส้มาจังซี่นะลอดไส้ลอดขี้ตะแลเขาไปนี่แม่พี่น้อง <laughs> มันก็ จักสิวางได้เนาะ มันก็มันก็บัดนี้พอลอลอไส้มาเอื้อกันลอดเลาะไปเลย มันบ่เป็นหยังนี่ครับ เลาะมาแล้วมาถึงทางตันแล้วก็ปาดเข้ามาแม่นบ่บัดนี้รถที่เขาเจ้าแล่นมาทางตรงเป็นหยังเนาะนี่ ตามกันครับนั่น <laughs> สายมุด วันนี้ก็มา มาปาดเข่าจังซี่นะท่านผู้ชม มาปาดเข่าตอนหน้าบัดนี้รถ รถบรรทุกเนี่ยเอากันมาปาดปึ๊บมันออกจวดออกโตจวดเลยบ่ได้ดิครับ แม่นบ่เอา มันอืดส่วนที่ออกตัวได้เอา บัดนี้ ส่วนที่ออกตัวได้ฮอดสิบคันบัดนี้เอาบัดนี้มันบ่ติดอยู่เลยเตี่ย อืมง่ายผมเบรกเถอะป้ารถน้ำมันคันนี้งามไม่เหลียว อุ่นไหม อยู่ดีกว่านี่ แดงจึงครึ่งเลยวะงามขนาด โอ้สแกนเนียตัวเนี้ยอยู่ดีป่ะนะ ผม ผมไปปาดเข่าไส้มันคือเป็นคลื่นแต่ว่าพี่น้อง ว่าเข้าดอก เดี๋ยวไปเข้าพุ่นตอนหนัก เดี๋ยวบอกข่อยสิเฮีย ถ้าเกิดว่าเออเขาพ่อรถติดติดแม่นบ่มานี่ คันเขาแล่นต่อดากกันมานี่ กะเสียเวลาอยู่ครับพูดถึงอะแต่ว่ามันนั่นเสียเวลามันนั่น มันนั่นบ่สะสมคือจังอันเฮามาหล่อไส้มาแล้วก็ปาดเขานะครับคันแบบนั้นน่ะบัดนี้เฮ็ดคันหนึ่งคันสองคันสามมามันมันหลายเข้าต่อหลายเข้านี่ มันเป็นสะสมนี่ครับบัดเนี่ย โอ้สแกนเนี้ยคันนี้บ่ยอมไม่ค่อยเข้าไส้เลยว่ะพี่น้อง มาลองดูจักตั้ง ให้ค่อยเข้าว่า เอาบ่เข้าก็ได้ท่านน่ะ โอ้ตีไฟลัดไว้เลยว่ะ <laughs> อันเขาเจ้าเปิดไฟมากกว่าที่เข้าอยู่ อันนี้ตีไฟเนาะ อ่าครับขึ้นมาแล้วเห็นว่าโพโลโพโลแดงจึงครึ่งมาอยู่น่ะ อ่าไปก็อัดขึ้นนี่กันแหละ เกียร์เกียร์เรื่อแล้วอ่ะ <laughs> ผมแรงอาจจะไม่สู้คุณดอกแต่ว่าคุณกล้าแช่ไหม <laughs> ถามเนี่ยเออกล้าเก้าสิบแซ่บ่ <laughs> ของผมมันกาดเหมานะ แลนยังไงก็ได้ดิ <laughs> เขาพี่ก็ได้ว่ะ ไอ้เขาเนี่ยเอา ของผมกาดเหมาครับแลนเหยียบทิมกะเงินเจ้าของครับ บ่มีเลทครับผม <laughs> ของเขาเจ้าน่าจะแลนเลทวะ แลนเลทแลนอะไรประมาณนี้แหละผมว่าจากดอกบางที่อาจจะเป็นอ่าเจ้าของเขาเจ้าขับเองก็ได้เนาะบอกว่าถือ ต้องถามก่อนว่ากล้าแช่ไหมถ้ากล้าแช่เนี่ยเออผมยอมแพ้ครับ <laughs> แต่กันนี่มาเหยียบเล่นครับพ่อเพราะ อ่าสองสามโลนี่ พอท่านผมดอกบอกไปเลย <laughs> อ้างที่เรียนกันพวกผมเรียนกันหลายๆขั้นนี่ แปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบยั่งเลยนะครับ เรียนเรียนกันรู้อยู่ว่าผิดอ่ะ <laughs> อันนี้ที่เราเรียนขวานี่เรียนขวานี่ผิดที่นี่ อ่า เบรกอีกแล้ว เบรก ขับรถเร็วนี่ต้องแบบต้องสายตาต้องเบิ้งดีๆนะครับเบิ้งไกลๆ อ่าเห็นป่ะเหมือนอย่างเงี้ยรถ รถมันจะบีบมาพี่แล้วครับนะท่านผู้ชมเห็นป่ะ เราต้องดูไกลๆไกลๆนะครับ เผลอบ่ได้ อู้ตาเบิ้งไป ไกลๆรถ อันเขาจะเบิ้งอยู่รอใกล้ๆนี่บ่ได้หรอกครับเพอบางที่นี่ เนี่ยครับจังเรียนไปอย่างเงี้ย กะ เบิ้งขั้นสองขั้นสามไปพุ่นนะครับ ถามว่าไปขั้นแรกว่าเบิ้งดิกับเบิ้งคือกันนั่นล่ะเนาะ <laughs> กับเบิ้งขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนะครับแต่ว่ากับเบิ้งขั้นทั้งหน้าน้ำนะครับ เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาอยู่สูงเนี่ยเขาได้เปรียบครับนั่งอยู่สูงๆอย่างเงี้ย เขาเห็นขั้นตอนหน้าขั้นแรกพูดอยู่ไกลๆพุ่น ขั้นสามขั้นสี่เบรกนะครับ ขั้นต่อต่อมามันเป็นอย่างสิบ่เบรก แม่นว่าเจ้าว่า เออ แล้วก็คันข้างหน้าเรามันก็ต้องเบรกเพราะว่าคันเพราะว่ามันไปบ่ได้นะครับมันก็ต้องเบรก อ่า ประมาณนี้นะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆวันนี้ <laughs> สำนีกับเอื้อนเคล็ดลับเตี๋ยเรียกว่าเลย โอ้ ว่าติดแล้วพี่น้องมาเนี่ยโล่งแล้วครับ ผมมีไปทันข้าวแลงมานี่ไปกินข้าวแลงแล้วแม่ ไปไปซื้อไก่พันหนึ่งมาพี่น้อง อันนี้เราจะทำนึ่งไก่ บ่ลงก็บ่ไม่อ้างแนวบอกอยู่บ้านเจ้าของนะครับ แม่นว่าบอกเจ้าอะ ไม่ลงก็ไม่เป็นอะไรครับ ลงผู้อื่นก็ได้ ลงแมนเบิดมือก็ได้ บ่ได้ซีเรียส ลงมาแล้วกับเมียบ้านคือเขา เนี่ยอย่างเช่นครับดูไปไกลเห็นว่ารถคันหนึ่งจ้องสิข้ามทาง นั่นเห็นว่ามาอีหลี อ่า แล้วทีนี้ผมก็ไม่ได้แตะคันเร่งนะผมปล่อยคันเร่งมาตั้งแต่ ตั้งแต่เห็นข้าเจ้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เห็นเพิ่นกำลังว่าสิข้ามมานะครับอยู่หันละไอ้อยู่หันละบ่ต้องมาเด้อ นี่แหละสาเหตุว่าอยากเรียนสายมาทางนะ บางทีรถออกจากปั๊มนะครับ เพียงผมจังเข้าซ้ายมาทีผมเหลียวเห็นรถคันนี้แหละก่อน ผมเลยเข้าซ้ายปกติผมจะเลยปั๊มก่อนนะครับ เลยปั๊มมาถึงจะเข้าซ้าย รถไหลครับพี่น้องความเร็วตกแล้ว เออถึงตลาดแคแล้วครับผมก็มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบรรยากาศอ่าการเดินทางรถติดรถไม่ติดนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ชีวิต หลังพวงมาลัยนะครับของผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆน้อยๆอุ่นเป็นติดสเกิร์ตอ่ะพี่น้อง โอ้ใส่หลู่ล้มว่ะ ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าของข้าเจ้านี่แลนครับก็ผมหลายเติบครับ แลนอ่าถือว่าล่องของจริงเลยนะครับเห็นอยู่ในคลิปในอย่างข้าเจ้าขามแล้วขึ้นเขา ขึ้นเขาแบบโอ้ตายานอ่ะ ผมบ่กล้าหมดละไป ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ของผมเนี่ยบ่ได้เสียเซี่ยวเพิ่นดอก ออกจากมิตรภาพข่อยก็หลงทางแล้วพี่น้อง <laughs> ย้ายข่อยไปหม่องอื่นเถอะ แม่นแท้ให้ขามเล้านี่เอ้ยบ่ได้มาบ้านครับ เออ บ่แม่น บ่แม่นติดสาวดิเออ บ่แม่นติดสาวฟังเล่าดิ หลงทาง <laughs> มาบ่ได้ <laughs> นะครับโอ้ยฟังคุณก็ติดด้วยกันนะครับ โอ้พระเจ้าเฮ็ดถนนติดด้วยกันครับพี่น้อง ทำถนนเลนซ้ายครับแต่ทำไมถึงติดก็ติดรถล้อซ้ายอันนี้ เออ ว่าติดได้ยังไงล้อมาฮอดของเขาเฮ็ดถนนแล้วก็ปาดเขาเนาะ แล้วเลียดเลียดรถเลนซ้ายมันก็ไปบ่ได้มันก็เบรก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  ถือคันน้อยคันน้อยก็ปาดออกมาเลนขวาอย่างงี้ไอ้เลนขวาก็เบรกเบรกเบรกมันก็ต่อกันแหละครับพี่น้องเออเงาแล้วครับบัดเนี่ยติดแล้วครับ อืม นะครับ ก็คิดเอาครับผม คนเห็นแก่ตัวก็หลายนะครับคนดีก็หลาย นะครับ บ่ว่ากัน นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ